มาเด้อค่ะ มากินกาแฟนำกันค่ะ กาแฟดำหอมๆ อุ่นๆ เนาะค่ะเนาะ <coughs> มื้อใหม่วันใหม่เพื่อนๆ ก็มีแต่ความโชคดีเข้ามาหานำชีวิตครอบครัวค่ะ ทั้งชีวิตรัก ชีวิตหน้าที่การงานเนาะค่ะเนาะ อ่ะ กินกาแฟกับเอื้อย Tutaphafan บรรยากาศข้างนอกก็มืดๆ ค่ะ อากาศเย็น อากาศหนาวเย็น แต่เห็นกรมอุตุบอกว่าสิมีแดดออกเป็นบางช่วงนะคะเด้อ ถ้าแดดออกก็เป็นอากาศที่สดชื่น เพราะมันบ่มีฝน เมืองหนาวเนาะค่ะเนาะ เมืองหนาวมันก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเด้อค่ะ บ่คืออันเมืองร้อน ช่วงนี้ก็เอื้อยตุ๊กตาไปซ่อยแฟนนั่น เป็นลูกมือตัวช่วยเพิ่นค่ะ ทำงานอยู่เรือ ไปคู่มื้อนะคะ มื้อนี้ก็จักหน่อยก็ออกไปกันค่ะ แต่ว่ามื้อนี้หมู่เพิ่นน่ะมาซ่อย ซื้อกระจกหกบานก่อน มันมี 12 บานเนาะค่ะเนาะ จากนั้นแล้วนำช่วงเลยเอื้อยก็ไปนำค่ะ หมดมื้ออีก ซ่อยกันเนาะค่ะ ให้มันแล้ว มันก็ยังเหิงอยู่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นงานตกแต่ง มันบ่ได้แล้วง่าย ตกแต่งเปลี่ยนอุปกรณ์เนาะค่ะเนาะ แฟนเอื้อยก็สั่งของมา เพิ่นก็ดีค่ะ บัดนี้เพิ่นเฮ็ดได้ เพิ่นบ่ต้องไปรอผู้อื่นว่างั้นนะ แต่ว่ามื้อนี้มันต้องมีสองคนซ่อยกัน หมู่เพิ่นมาซ่อยก็เลยอันนั้นไป เอื้อยก็ไปเป็นหมู่เพิ่นค่ะ จิบจับหั้นจับนี่เฮอเนาะค่ะเนาะ ว่ากันตรงๆ ดีแต่ว่าเครื่องทำความอุ่นอยู่นำเรือเพิ่นเฮ็ดเฮอเรียบร้อย มันก็เลยอุ่น มันก็เลยบ่ได้หนาว อ่ะ กินกาแฟกันก่อนค่ะ ตอนเช้าๆ ทางยุโรป อากาศหนาวเย็นเนาะค่ะเนาะ หมดไปแล้วค่ะ อีกถ้วยหนึ่งของมื้อใหม่วันใหม่ เพื่อนๆ ก็มีแต่ความสุขโชคดีนะคะเนอะ ผู้ใดเป็นไข้ก็เซาไวๆ ค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า